อันนี้เล่นเป็นนะผมเรียบร้อยครับผมนี่ครับผมเป็น ก็มาดีครับจู่โล่งโดนเรา มาดีมาดีครับแค่ยังไงล่ะ มาผมด้วยครับนี่ไงครับเป็นไงปามอนเป็นไงล่ะคนยิงครับอย่างนี้ต้องถอยก่อนนะผม ก็มาดิเบียทิกแน่จริง
Forever is the strangest thing.
ก็มาดิครับเรียบร้อย
It's short.
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Mobile Legends นั่นเองนะครับผม วันนี้เนี่ยก็อยู่กับเคนไฟเตอร์นะครับได้เปลี่ยนชื่อช่องจากเนี่ยก็อยู่กับเคนไฟเตอร์นะครับได้เปลี่ยนชื่อช่องจาก นักรบไร้แงวมาเป็นเคนไฟเตอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะท่านผู้ชมเออวันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ BADAHG นั่นเองนะครับผมและอีกชื่อหนึ่งก็คือโจทาโร่แห่ง Mobile Legends นะครับผม เออ นั่นแหละครับผมเป็นตัวที่แรงมากๆนะครับต้นเกมนี่คือเถิดเทิงครับท้ายเกมก็เถิดเทิงอีกเช่นเคยนะครับผม skill ulti นี่ยังเป็นแบบ เป็นตำนานนะครับเป็นฮีโร่ที่แรงอีกตัวหนึ่งแต่ แต่ทุกคนลืมนะผมฮีโร่ที่ถูกลืมนะฮะแต่แต่ก็ถามว่ามีไหมมีครับผมก็มีอยู่บ้างนะฮะเขาได้ nerf ulti ของ BADAHG เนี่ยให้เบาลงนะครับผม และก็ทำให้ skill ทำให้การโจมตี basic เนี่ย แรงขึ้นนะครับผมมีประสิทธิภาพขึ้นนะครับ เรียกง่ายๆก็คือออกตีไวนั่นแหละครับทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นเซตไว้เลยนะครับ ปิ้งอ่าจะตามก็ได้นะทุกคน อย่าลืมไปจัดตามกันนะแรงนะทุกคนเซตนี้จัดเองนะฮะ เรื่องแรกๆนะ อ่าดีฟูซิออนก็ขึ้นมาช่วยเรานะผมดันป้อมคืนนะฮะ ไม่ดันป้อมคืนสิดันป้อมเขานะครับผมอ่า นี่ครับผมได้ป้อมมาหนึ่งแล้วนะฮะ มันจะเฉิดฉายประมาณท้ายเกมครับที่จริงต้นเกมก็โหดแหละทุกคนแต่ มันต้องแบบนะ คือจะเรียกว่าไงอะ คือมันต้องได้ ulti แล้วทุกคนถ้าไม่ได้ ulti ก็ก็กากนะแต่ก็ไม่กากหรอกนี่เล่นเป็นนะผมเรียบร้อยครับผมนี่ครับผมเป็นฝั่งเราที่ได้ kill บาร์มอนไปนะฮะ ก็มาดิครับมาดิครับชู มาดิเพื่อน ต่อยนะต่อยนะนายตีเราต่อยนะเพื่อนนะ ก็มาดิครับจู่โล่งโดนเราต่อยหน้ายู่ไปที่เรียบร้อยผมตัวปิ้นเลยฮะเนี่ยผมหลบดิจิตอลนะผม เบทิกยิงผมไม่โดนนะฮะผมหลบแบบนะครับผมผู้เชี่ยวชาญนะ โอ้ยวิ่งเข้าหากระสุนเขาเฉยเลยครับ อุ้ยแรงนะผม skill snipe ของเขาแรงมากนะฮะ อ่าผมก็เก็บไปสอง kill แล้วผมของชิ้นแรกเนี่ยผมจะออกเป็นรองเท้ากันกายภาพนะครับ แล้วก็ของชิ้นสองจะออกไปดาบดำก่อนเลยนะครับมาตรฐาน BADAHG ก็ออกดาบดำนะครับผม ส่วน พรคาถาพิเศษเนี่ยผมจะใช้เป็น flicker นะผมอย่าเอากระตุ้นเข้ามานะครับกระตุ้นเข้ามาไม่ได้มีผลอะไรนะผมออกตีเร็วอยู่แล้วนะครับ เรียบร้อยครับผมเป็นฝั่งจู่โล่งโดน kill ไปนะ แล้วก็จู่โล่งทีมแล้ว kill เบทิกไปได้นะครับผมเรียบร้อยครับผมป้อมเลนล่างเป็นของเราแน่นอนนะ ตีไปดิตีไปดิ เก็บไปสามนะครับผมผมเก็บไปสามนะครับ ตีไปครับตีไปเรียบร้อยครับผมป้อมเลนล่างเสร็จเราไปเร็วนะ เอามาดิชูมาดิครับชูเรียบร้อยครับผมชูโดนต่อยไปสี่คิวนะฮะ มาดิครับก็มาเลยครับจู่โล่งจู่โล่งเลนบนนะ ตายนี้ทีมผมเล่นเป็นมากทุกคนเล่นเป็นมากนะ เอาดิจู่โล่งวิ่งหนีนะทุกคน เอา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 นะจู่โล่งเอานะ ต่อยไปดิต่อยไปดิต่อยไปดิเออเวลแปดนะทุกคนเอาแมงสาบก่อนเลยนะฮะ ตีไปผมเรียกว่าแมงสาบนะผมใครจะเรียกว่าแมงอะไรก็ได้นะผมเรียกว่าแมงสาบนะ เพราะลักษณะมันเหมือนนะทุกคน อ่ะจู่โล่งอ่ะได้เวลห้าอยู่เลยเพื่อนโดนกดแล้วเราอ่ะ ต่อยไป ต่อยไป โดนดึงครับผมเราอย่าต่อยเข้าเด็ดขาดนะฮะ ไม่งั้นเราจะโดน damage ของป้อมที่ยิงเรามานะครับเอาฮารี่ฮารี่ฮารี่ได้เวลสามอยู่เลยนะผมเพราะว่าต้นเกมเขาน่าจะออกจากเกมนะฮะ เอาเบียทิกเบียทิกเอาไงล่ะเพื่อนเบียทิกเบียทิก เอาไม่โดนนะผม ไม่โดนนะผมอุ้ยโดนปืนกลยิงครับอย่างนี้ต้องถอยก่อนนะผม ก็มาดิเบียทิกก็เบียทิกก็มาดิครับเรียบร้อยได้ kill เบียทิกมาหนึ่งนะครับผม ห้า kill นะผมอะจูโล่งโดนดึงครับผม เพื่อนช่วยด้วยครับผม help me please เพื่อน นี่ไงครับผมบอกแล้วการโจมตีของเขามันแรงมากนะครับ BADAHG basic นะทุกคน อ่าเพื่อน ชูชูว่าไงล่ะครับเอาเรียบร้อยโดนสไลด์หนีครับผมง่อยแดกนะทีนี้เอาเรียบร้อยครับผม โดนลุมขนาดนี้คุณจะเอาหัวไปไว้ไหนนะฮะ อ่าตอนนี้ผมมาที่เลนกลางนะครับบามอนว่าไงเพื่อนบามอนว่าไงล่ะครับ เก็บไปหกนะผมเรียบร้อยเป็นเรียบร้อยนะทุกคนเป็นฝั่งแฟนนีที่ได้ kill ไปนะผมเรียบร้อย สองได้มาสอง kill นะครับ kill ฮารี่ไปโดยการโจมตี basic นะครับผม หมัดแรงมากใครอยากใช้เอาไปเลยครับผมผมไม่ห่วงนะฮะ แรงครับแรงจัดๆแล้วบอกเลยว่าคิวคิวแน่นอนทุกคนคิวแน่นอนนะครับผมถ้าเข้า team fight ดีๆเนี่ย BADAHG เป็นตัวที่เก็บอำมหิตได้ไม่ยากเลยครับผม แนะนำให้ซื้อนะผมฮีโร่ตัวนี้ยังไม่ได้โดน nerf นะฮะ แต่อีกไม่นานถ้าผมเอาไปถ้า จี เอ็ม เห็นไม่รู้ จี เอ็ม จะ nerf ไหมนะครับผมช่องผมไม่ได้ไม่ได้ดังนะผมก็น่าจะไม่เห็นหรอก <laughs> มาดิมาดิครับแค่ยังไงล่ะเก็บสามไหมอ่ะเรียบร้อยผมกูสออนเก็บสองไปนะผมได้มาหนึ่งคิวนะไม่เป็นไรครับผมไม่ว่ากันนะครับ จริงก็หัวหัวหัวควันขึ้นเหมือนกันนะทุกคน <laughs> ล้อเล่นนะฮะ เอาเต่าก่อนนะทุกคน อุ๊ยโดนบามอนลาดแย่งอ่ะโดนบามอนแย่งอ่ะเอาบามอนทำไมทำอย่างเงี้ย นี่นี่แย่งเหรอแย่งเราเหรอ อุ๊ยเกือบตายทุกคนฮารี่ดูเลือดผมดีครับ วายเกือบตายทุกคนอุ้ยดวงดีเราอะกันนะผม อ่ะ ก็มาดิเอาต่อยวืดไปนะครับผม โอ้โหกูจะออนเก็บสองนะกูจะออนโหดมากครับผม อ่ะผมได้เก้าคิวแล้วนะครับทุกคน อ่าได้เก้าคิวตายหนึ่งช่วยหกนะฮะไม่ต้องสนสกอร์ตรงนี้สนความมันอย่างเดียวนะทุกคน ดูไว้เป็นขวัญตานะฮะ ก็มาดิครับ เอาเอาเบดี้อะยังไงล่ะเพื่อน มาจูโล่งจูโล่ง เอามาดิเพื่อนก็มาดิครับ ต่อยจัดไปเรียบร้อยครับผมโดนเพื่อนอ่ะ เอาดิเลนกลางนะคนเลนกลางมีนัวนะฮะ ก็มาดิครับอ่าปล่อยวืดนะผมเมื่อกี้นี้ใช้ skill สองวืดนะครับ อ่าเรียบร้อย เกมนี้น่าจะจบไวอยู่เหมือนกันนะครับผม ก็เนี่ยแหละสิครับผมเล่นไปก็เล่นไปอ่ะเล่นเล่นแล้วเอามาอัดก็ต้องรู้เวลามันจบเท่าไหร่นะผมเวลาก็ขึ้นอยู่นะ ตอนนี้สิบเอ็ดนาทีนะครับพล เล่นนี้ตีหลอดคนเดียวก็ไหวนะครับทุกคน อ่า ได้หลอดมาแล้วนะครับผมสวยๆงามๆนะครับ อ่า ตอนนี้ผมก็ ออกเสียงแห่งสายลมเป็นชิ้นที่สี่นะครับผม ส่วนชิ้นที่ห้าก็ออกเป็นจอกเกาะนะครับผม ปีศาจคำรามนะฮะ เป็นลูกปืนสีส้มนะทุกคน แรงมากผมเล่นสายเจาะเกาะนะครับทุกคน แล้วก็ชิ้นต่อไปเนี่ยที่จริงผมจะออกโล่อาทีน่านะครับ แต่ผมเปลี่ยนมาเป็นออกโล่พลังสิงแทนนะครับทุกคน จะออกเป็นออกโล่พลังสิงก็ได้ทุกคน แต่ว่าถ้าเขามีเวทหรือตัวแรงๆก็ออกเป็นโล่อาทีน่ากันก็ได้นะครับผม ทีมผมนัวกันแล้วทุกคน เขาให้ได้นะผม BADAHG เป็นตัวที่ยิ่งเจ็บยิ่งแรงนะผมจำไว้นะทุกคน ถ้าเราอยากเขาจะเจ็บ เราก็ต้องเข้าไปเขาเจ็บด้วยนะ กูพูดเหี้ย ถ้าอยากเขาเจ็บเราต้องเข้าไปเจ็บด้วยนะ ถึงเราเจ็บเขาก็ต้องเจ็บด้วยนะครับนี่ไงครับเป็นไงแล้วปามอนเป็นไงล่ะ ได้เป็นฝั่งจูด้งที่ได้คิวนะฮะ ตอนนี้ flicker มาพอดีผมผมก็เลยรอดจากฮารี่ไปได้นะครับผม มีดูดเลือดอยู่นิดหน่อยนะครับผมสำหรับบาดังฮะ โอ้โหทางฝั่งไฟนี้เราเก็บไปสามนะเพื่อน จบไหมจบไหมจบไหมไม่จบไม่ยอมจบเพราะผมผมไม่ยอมจบต่อยบามอนไป ยู่ไปเด้ยู่ไปเด้ กะว่าจบป้อมสุดท้ายก็ไม่ได้จบนะผม ผมประมาทเกินไปนะครับโดนจู่โล่งฆ่าเลยทุกคน โอ้ตายแล้วกลับมากันอีกครั้งแล้วนะผมเอาไงแล้วครับเลนกลางโอล่าไปดีครับเรียบร้อย โดนโอล่ารัชโอล่ารัชไปดีเพื่อนเอาไงเบียร์ตีเรียบร้อยครับผม สิบสองคิวตายสองช่วยสิบสามนะที่จริงผมควรจะจบตั้งนานนะผมแต่ผมก็ครับเรียบร้อยโดนคูซิออนคิวไปครับ มาแล้วช่วยฟันเฟนีดีกว่าเอาไม่ต้องช่วยแล้วผม นี่นี่นี่อุ้ยโดนป้อมยิงครับผม นี่ครับโดนป้อมยิงถึงสองรอบเกือบตายผมเอาไงครับจบดีกว่าจบดีกว่าไม่อยู่แล้วนะผมจบดีกว่าเปิดเตะโชว์ไปทีนึงครับโอ้ย จบด้วยสกอร์ kill สิบสองนะผมตายสองช่วยสิบสามนะฮะโอ้ย เรียบร้อยผม เกียร์นี้โนโนอ่ะผมมันนี่เลยครับจัดตามได้เลยนะได้ เอ็ม มาด้วยทุกคนเออมาดิมาดิ น่าก็จัดการก็ทำตามได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมมากๆนะครับผมสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ